จากหนังสือ สองพงกษัตริย์นะครับ บทที่18นะครับ ข้อ9ถึงข้อ12นะเป็นเรื่องของกรุงสมาเรียแตก และอยู่มาในปีที่4แห่งรัชกาลกษัตริย์เฮเซคียาซึ่งเป็นปีที่7แห่งรัชกาล โฮเชยาบุตรเอลาพระราชาแห่งอิสราเอล ชลมาเนเซอร์พระราชาแห่งอัสซีเรียได้ยกขึ้นมา รบสมาเรียและล้อมเมืองไว้และเมื่อสิ้น3ปีเขาก็ยึดเมืองนั้นได้และในปีที่6แห่งรัชกาลเฮเซคียาจึงเป็นปีที่9แห่งรัชกาลโฮเชยา พระราชาแห่งอิสราเอลสมาเรียก็ถูกยึดไป พระราชาแห่งอัสซีเรียได้กวาดเอาคนอิสราเอลไปยังอัสซีเรีย ไปไว้ที่ฮาลาและข้างแม่น้ำฮาโบแม่น้ำเมืองโกชานและในหัวเมืองของคน มาไดเพราะว่าเขาทั้งหลายไม่ได้เชื่อฟังพระสุรเสียงของพระเยโฮวาพระเจ้าของตนและได้กระทำผิดต่อพระพันธสัญญาของพระองค์คือทุกอย่างซึ่งโมเสสผู้รับใช้ของพระเจ้าได้บัญชาไว้ เขาทั้งหลายไม่ฟังไม่กระทำตามพระบิดาเจ้าอวยพรพระวจนะคำของพระองค์ ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน ครับก็ วันนี้เป็นเรื่องของพระคำของพระเจ้านะครับที่ พระคัมภีร์ก็เตือนนะครับว่าอย่าให้เราดูหมิ่น แล้วก็เราเมื่อเราอ่านสองพงกษัตริย์ก็พบว่าเขา ไม่เชื่อฟังแล้วก็ทำทุกอย่างไม่เพียงแต่ไม่เชื่อฟังแต่ทำทุกอย่างที่ต่อต้านที่อย่างรุนแรงมาก จนทำให้ เมืองแตกนะครับหรือซามาเรียแตกแล้วก็ถูก ไปเป็นเชลย วันนี้เราก็เชื่อว่า ถ้าเราไม่เชื่อฟังพระคำของพระเจ้าถ้าเราดูหมิ่นพระวจนะของพระเจ้ามันก็จะมีผลตามมาใช่ไหมครับที่เราเรียกว่า the effect เวลานี้เราจะได้ยินเรื่อง global warming effect ทำให้เกิดการปั่นป่วนของดินฟ้าอากาศที่ร้อนๆก็สโนว์ตก นะหรือเมืองไทยก็ร้อนมากผิดปกตินะครับ กระแสน้ำที่อยู่ในบริเวณที่อยู่ในกระแสน้ำร้อนก็ขึ้นมาปนกับกระแสน้ำเย็น ดังนั้นถ้าเราไม่เชื่อฟังพระคำของพระเจ้ามันก็จะมีเอฟเฟกต์ 2-3 อย่างด้วยกันนะครับที่เราจะมีเวลาสั้นๆที่จะแชร์กันในเช้าวันนี้นะครับประการแรก เราเรียกว่าเป็น pride effect นะครับก็คือเป็นผลที่ออกมาจากความหยิ่งผยองที่ไม่คิดว่าพระคำของพระเจ้าสำคัญนะ หรือดูหมิ่นความศักดิ์สิทธิ์ของพระวจนะของพระเจ้า ก็อาจจะมีสองแบบด้วยกันนะคือการดูหมิ่นแบบที่ คิดว่ามันไม่ศักดิ์สิทธิ์ เพราะว่ามันไม่ทันสมัยอะ สมัยนี้มันเป็นโลกวิทยาศาสตร์เป็นอะไรอะไรที่ทันสมัยที่พระคำของพระเจ้ามันเหมือนกับไดโนเสาร์อะล้านปีแล้วก็ หลายๆอย่างก็ คนก็ไม่เชื่อถือ ชุมชนก็ไม่เชื่อถือรัฐบาลก็ไม่เชื่อถือพยายามเอาออกจาก ศาลพยายามที่จะเอาออกจากโรงเรียนพยายามที่จะไม่ให้มีการอธิษฐานก็ดูๆแล้วมันก็อาจจะ มันก็คงไม่ค่อยศักดิ์สิทธิ์ไม่งั้นมันคงไม่เป็นแบบนี้หรอก ถ้าศักดิ์สิทธิ์จริงทำไมรัฐบาล ถึงพยายามที่จะลบสิ่งเหล่านี้ออกจากสังคม ประการที่สองก็คิดว่า มันก็คงไม่สำคัญอะไรมาก ใช่ไหมครับ บางคนบอกว่าก็เห็นคนบางคนก็คร่ำเคร่ง อ่านเยอะแยะเลยแต่ว่าก็ไม่เห็นมีชีวิตที่แตกต่างไปจากคนอื่น นะ คือมี ข้อคิดสำหรับตัวเอง แล้วก็เห็นว่า คนชั่วคนไม่ดีก็ไม่เห็นมีการลงโทษอะไรเลยก็เห็นก็ลอยนวลนะ คน ไม่ค่อยจะรับใช้ก็เห็นเขาก็อยู่มีความสุขดีร่ำรวยดีสบายดีแข็งแรงดี ก็อาจจะเป็นความคิด ที่ สุภาษิตบทที่3ข้อ5เตือนบอกว่าอย่าไว้วางใจจงไว้วางใจในพระเจ้านะครับ หรือจงไว้วางใจในพระวจนะของพระเจ้าด้วยสุดใจของเจ้าและอย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตนเองนะบางทีเราคิดเอาเอง ที่เรา ดูหมิ่นที่เราไม่เชื่อฟังเพราะว่าเราคิดเอาเอง ก็เป็นการดูหมิ่นอีกแบบหนึ่งก็อันนี้ก็ดูดีขึ้นหน่อยนะก็คือว่า ภาษาไทยบอกว่าดูใช่ไหมครับแล้วก็หมิ่นถ้าแยกเป็นสองคำนะครับก็คือดูเห็นอยู่ เปิดอ่านอยู่ ดูอยู่ขีดเส้นใต้ไว้ ไฮไลท์ไว้ด้วยเป็นหมึกหลายๆสี แต่ว่า หมิ่นก็คือว่า ก็ดูแล้วอ่านแล้วขีดเส้นใต้แล้วแต่ไม่ทำ อาจจะเป็นเพราะว่าเราไม่เห็นคุณค่านะครับคิดว่ามีคุณค่าต่ำ กว่าสิ่งอื่นๆที่มันน่าดูกว่าใช่ไหม บอกว่า ดูอย่างอื่นมันก็น่าดูกว่านะครับ ทุกวันก็มีแคตตาล็อกส่งมาทางไปรษณีย์แคตตาล็อกอะไรก็ไม่รู้นะครับที่เขาขาย แคตตาล็อกบางอันก็สวยๆแล้วเขาทำอย่างดีอย่างคุณภาพดีเลย มีสินค้า ที่นี่ส่งสินค้านี่มา คือทุกวันก็มีแคตตาล็อกมีโปสการ์ดขายข้าวขายของมา หรือว่าดูละครดูหนัง ที่จริงเขียนบอกว่า ดูอย่างอื่นมันกว่านะ เดฟเขาอ่านไม่ออกเขาก็เลยพิมพ์อันนี้บอกว่าดูอย่างอื่นที่คิดว่ามีค่ากว่า ดูละครดูหนังมันสนุกกว่าดูอะไรอะไรใน YouTube ใน YouTube ไม่ถูกอะไรก็ไม่ทราบแล้วก็ อะไรที่เราใช้เวลาเยอะๆที่เราชอบเปิดดูไม่ทราบดูอะไรบางคนดู ก็ลองถามชีวิตตัวเองนะครับ ดูอยู่อ่านอยู่แต่ก็ไม่ทำตาม นะครับบางคนอาจจะอ่านเยอะด้วยซ้ำไป ผมเพิ่งกลับมาจากนอร์ทแคโรไลนานะครับก็ freeway เล็กๆที่นู่นเขาไม่เรียก freeway นะครับเขาไม่เรียกไฮเวย์ด้วยเขาเรียก parkway เวลาจะขึ้นไปเนี่ยเขาก็จะเขียนชื่อมีชื่อมีอันนึงเขียนว่ามีชื่อว่า Kingdom Come Parkway นึกในใจแหมถ้ากำลังขับอยู่พระเยซูมาก็คงดี แล้วก็ ถ้าเป็น freeway ใหญ่หน่อยนะครับ freeway ใหญ่นี่ก็หมายถึงว่าเป็น interstate ก็อาจจะมีทางออกทุกๆ1ไมล์ไอ้ parkway นี่บางทีวิ่งไปตั้งนานไม่มีทางออกถ้าขึ้นผิดออกผิดนี่ก็ต้องวิ่งไปไกลกว่าจะหาทางออกได้บางทีต้องไปออกที่เมืองอีกเมืองหนึ่งนะครับหลายสิบไมล์ แต่ interstate เนี่ยก็จะมีเหมือนกับที่นี่ก็เหมือนกับ freeway 10 freeway 5 freeway ใหญ่ๆนะครับ บนป้ายบน freeway ที่ผมไม่เห็นที่รัฐอื่นเนี่ยเขาเขียนบอกว่า love peace แล้วก็ seat belt งาน love ก็สำคัญนะ peace ก็เป็นสิ่งที่ดีมากแต่ seat belt นึกในใจว่าถ้าคุณมองขึ้นไปดูแหงนดูมันมีหลายอันนะครับกว่าจะถึงสนามบินได้ ถ้าเราว่าไหมเราอ่านคำว่า seat belt แต่เราไม่ใส่ seat belt ลูกนั่งอยู่ข้างๆเราก็ไม่ใส่ seat belt ให้ก็อาการเดียวกันก็เหมือนกับคนที่ดูอยู่อ่านพระคัมภีร์อยู่แต่ก็ ไม่ได้ทำตาม แล้วก็ เป็นเรื่องที่เราก็เห็นอยู่ทุกๆวันทุกวันนะครับ เราอาจจะได้ยินเรื่องวันสะบาโต วันบริสุทธิ์นะครับ จงระลึกถึงวันสะบาโตถือเป็นวันบริสุทธิ์เราก็ได้ยินบ่อย หรือว่า เรื่องราวของกษัตริย์ซาอูล นะครับ ที่เขาก็เป็นคนแรกที่เก่งมากดีมากพระเจ้าเจิมให้เป็นกษัตริย์องค์แรกแต่ในที่สุด เขาก็ลงเอยด้วยการไม่เชื่อฟังพระเจ้าไม่เห็นความสำคัญของพระคำของพระเจ้า ชีวิตเรา แต่ละวันแต่ละวันก็คง มี temptation ทุกวัน ที่จะไม่เชื่อฟังพระเจ้าการไม่เชื่อฟังพระเจ้าก็คือการดูหมิ่นพระวจนะของพระเจ้าไม่แตกต่างกัน นะเมื่อเราอ่านสองพงกษัตริย์เนี่ย มันเป็นเวลาที่อาณาจักรเหนือถูกลบออกไปจากประวัติศาสตร์ใช่ไหม หลังจากกษัตริย์โซโลมอนเนี่ยแผ่นดินก็แยกเป็นเหนือกับใต้เหนือ10เผ่าใต้2เผ่า แต่พวกเขาเนี่ยเริ่มต้นโดยกษัตริย์องค์หนึ่งที่ชื่อเยโรโบอัม ชื่อเขาปรากฏตลอดนะหนึ่งพงกษัตริย์สองเขาเป็นคนเริ่มต้นที่ทุกคนกษัตริย์ที่ชั่วร้ายทั้งหลายเนี่ยทำตามก็คือว่าเขาสร้างปูชนียสถานเสาศักดิ์สิทธิ์มีเจ้าแม่อาเชลามีพระบาอันมีพระต่างๆนะครับชื่ออ่านยากบางทีนะครับ นับหัตหรือว่าทารทัก นะก็ มีการกราบไหว้งูทองสำริด มีการเอาเด็กมาเผา เอาเด็กผู้ชายผู้หญิงมาเผาเป็นเครื่องบูชายัญถวายพระ คนอิสราเอลพี่น้อง ผู้เผยพระวจนะพยายามจะเตือนแต่เขาก็ไม่ฟัง แล้วในที่สุดทำไมครับ ก็ลงเอยอย่างนี้นะครับไหว้พระจันทร์ไหว้ดาวไหว้ดวงอาทิตย์ เป็นชนชาติของพระเจ้า ที่ดูหมิ่นพระคำของพระเจ้าเหมือนกับถมน้ำลายรด พระพักตร์ของพระเจ้า ไปที่ไหนมีรูปเคารพเต็มเมืองไปหมดอิสราเอล นี่เป็นภาพของการดูหมิ่นพระคำของพระเจ้า ซึ่ง ก็ไม่ได้เป็นประวัติศาสตร์นะครับเป็นข้อคิดสำหรับเราทุกคนว่าเรา ดำเนินชีวิตให้เกียรติพระคำของพระเจ้าหรือดูหมิ่นพระคำของพระเจ้า ประการที่สองเราก็พบว่าที่นี่บอกว่า the price effect ราคาของการดูหมิ่นใช่ไหมดูหมิ่นก็ต้องจ่ายราคา ถ้านับถือให้เกียรติพระคำของพระเจ้าก็ได้รางวัล ภาษาอังกฤษในฉบับ NIV นะครับ สุภาษิตบทที่13ข้อ13เนี่ย นะครับอาจจะไม่เหมือนกับ King James อาจจะไม่เหมือนกับฉบับ English Bible แต่ ของ NIV ก็บอกว่า he who scorn instruction will pay for it อาจจะถามว่าแล้วราคาเท่าไหร่ที่จะต้องจ่าย ก็มีหลายราคา อาดัมเอวาก็ราคาของเขาก็คือทำไมครับ ก็ถูกไล่ออกจากสวนอีเดน อิสราเอลในถิ่นทุรกันดาร ก็ตายหมด ไม่ได้เข้าแผ่นดินพระสัญญา ไม่รู้ว่าราคา เปรียบเทียบกันสูงต่ำได้แค่ไหนลองคิดถึงตัวเราเอง ไม่รู้ว่าถูกไล่ออกจากสวนเอเดนหรือว่าตายหมดไม่ได้เห็นแผ่นดินน้ำผึ้งน้ำนมทั้งที่ออกมา อยู่ในทะเลทรายตั้ง40ปี มีแต่ลูกหลานเท่านั้นที่ได้เข้าไปกับโยชูวาคาเลบ บุตรคนหัวปีของคนอียิปต์บุตรชาย ตายหมดไม่ว่าจะลูกทหารลูก คนใช้ลูกฟาโรห์ พระคัมภีร์ใหม่ก็เฮโรดใช่ไหม ท้องแตกตายหนอนเหนินเต็มไปหมด ก็กษัตริย์ซาอูลก็เป็น เรื่องที่ เศร้า ที่สุดใช่ไหมครับเขาก็ พยายามจะทำ พยายามที่จะ หวงบัลลังก์ไว้ให้ลูกตัวเองพยายามตามฆ่ากษัตริย์ดาวิด เขาก็เสียใจ ที่เมื่อดาวิดไว้ชีวิตเขาแล้วก็ ในที่สุดก็ ถูกยิงด้วยธนูนะครับ แล้วก็พยายามจะให้คน ทหารฆ่าเขาแต่เขาไม่มีใครยอมทำเขาก็เลยล้มทับดาบตัวเอง ก็เป็นราคาที่พระคัมภีร์บันทึกไว้ในสุภาษิตบทที่19ข้อ16บอกว่า บุคคลที่รักษาพระบัญญัติก็รักษาชีวิตของตน บุคคลที่ดูหมิ่นพระวจนะ ก็จะถึงตาย นั้นราคาที่เราจ่ายอยู่ก็ขอบคุณพระเจ้าไหมยังไม่ถึงตาย ยังมีโอกาสคิดมีโอกาสแก้ไขมีโอกาส ที่จะทำบางสิ่งบางอย่างที่ ไม่เป็นการดูถูกดูหมิ่น พระคำของพระเจ้า นะสุดท้ายที่เราอ่านเมื่อสักครู่ใช่ไหมครับ สองพงกษัตริย์เนี่ย ก็เป็นอิสราเอลในแผ่นดินพระสัญญา การดูหมิ่นพระเจ้าทำให้เขาเป็นคนชาติที่เคยฉลาด กลายเป็นชนชาติที่งมงาย ใช่ไหมทำสิ่งที่น่าเกลียด เคยเป็นชนชาติที่กล้าหาญเป็นนักรบ คนได้ยินชื่อกลัว ในที่สุดเขาเป็นคนที่กลัวคนต่างชาติ แล้วก็ถูกคนต่างชาติใช้คำพูดวาจาดูถูกดูหมิ่นอย่างน่าเกลียดมาก ชนชาติที่น่าจะเป็นประภาคารเป็นความสว่างก็กลายเป็นความมืด เป็น ที่ภาษาอังกฤษเขาบอกว่าเป็น downward spiral นะเขาว่าจากที่สูงก็ค่อยๆหมุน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 ดิ่งลงมาเรื่อยๆจนกระทั่ง และภาพที่เราเห็นเป็นภาพที่พระคัมภีร์เขียนไว้ จาก โคตรหนึ่งถึงโคตรหนึ่งถึงลูกถึงหลานเนี่ยก็งมงายอย่างนั้นหมด เพราะว่าพ่อแม่ปู่ย่าตายายไม่เอาพระคำของพระเจ้าไม่ผ่านไม่ส่งไม้ส่งพระคำผ่านให้ลูกให้หลาน ไม่แตกต่างกับสมัยนี้ ใน สองพงกษัตริย์บทที่17ข้อ40 41เขาบันทึกไว้อย่างนี้ว่า โอเคตั้งแต่39ก็ได้นะครับ แต่เจ้าทั้งหลายจงยำเกรงพระเยโฮวาห์พระเจ้าของเจ้าและพระองค์จะทรงช่วยกู้เจ้าให้พ้นมือศัตรูทั้งสิ้นของเจ้า ถึงอย่างนั้นเขาทั้งหลายก็มิได้ฟังแต่เขาก็ยังกระทำตามอย่างเดิมของเขา ประชาชาติเหล่านี้ จึงเกรงกลัวพระเจ้าและปฏิบัติรูปเคารพสลักของเขาด้วยเอาพระเจ้าด้วยเอารูปเคารพด้วย ลูกของเขาก็เช่นเดียวกันหลานของเขาก็เช่นเดียวกัน บรรพบุรุษของเขาทำอย่างไรเขาก็กระทำอย่างนั้นจนถึงทุกวันนี้ จนกระทั่งถึงกรุงแตกอะ คือมันอาจจะใช้เวลา แต่มันก็เริ่มต้น จากพ่อแม่ปู่ย่าตายายที่ไม่ค่อย สนใจในเรื่องพระคำของพระเจ้า และในที่สุดพระเจ้าก็มอบเขาไว้ในมือของศัตรูถูกจับไปเป็นเชลย นะครับ No more ซามาเรีย no more จากอาณาจักรเหนือ ประการที่3นะครับ นี่บอกว่าเป็น the promise effect ใช่ไหมครับ ก็พระคัมภีร์ก็มี promise นะซึ่งเมื่อสักครู่ก็อ่านนะครับ อ่านอีกครั้งหนึ่งก็ได้ บุคคลผู้ดูหมิ่นพระวจนะ นำการทำลายมาถึงตนเองนะก็พระเจ้า promise ว่าถ้าดูถูก promise อันนี้มันก็ affect คือว่า ทำร้ายตนเองหรือถูกพระเจ้าทำลายหรือถูกศัตรูทำลาย หรือขาดไปจากพระพรของพระเจ้า ซึ่งอยู่ใน เฉลยธรรมบัญญัติย้อนตั้งแต่โมเสสบอกกับพวกเขาก่อนที่จะเข้ามาในแผ่นดินพระสัญญาด้วยซ้ำไป เฉลยธรรมบัญญัติบทที่8น่าจะเป็น ข้อ19 18บอกว่าท่านทั้งหลายจงจำพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่านทั้งหลายเพราะว่าพระองค์ทรงเป็นผู้ให้กำลังแก่ท่าน ที่จะได้ทรัพย์สมบัตินี้เพื่อว่าพระองค์จะทรงดำรงพันธสัญญาซึ่งพระองค์ทรงกระทำโดยปฏิญาณต่อบรรพบุรุษของท่านดังวันนี้ ข้อ19บอกว่าและถ้าท่านลืมพระเยโฮวาห์พระเจ้าของท่าน ไปติดตามพระอื่นและปฏิบัตินมัสการพระเหล่านั้น ข้าพระเจ้าขอเตือนท่านจริงๆในวันนี้ว่า ท่านจะต้องพินาศเป็นแน่ โมเสสไม่ได้โกหก แล้วก็ พินาศจริงๆ ไม่มีอะไรนะครับ ไม่มีอะไรเหลือให้ดูไม่มีอะไรที่จะ identify ว่า คนเหล่านี้ ทำผิดนิดหน่อยแต่ว่าเขาทำผิดรุนแรง แล้วก็ถูกพระเจ้าลงโทษอย่างสาหัส ก็เป็นบทเรียนสำหรับเราที่จะหลีกเลี่ยงนะครับที่ไม่ให้อันนี้เกิดขึ้นกับเรากับครอบครัวเรากับคริสตจักรของเรา แต่บุคคลผู้นับถือพระบัญญัติจะได้รับบำเหน็จ ก็เป็น promise ถ้าเราเชื่อถ้าเราให้เกียรติหรือนับถือนะครับ But he who respect the command is rewarded หรือบางฉบับบอกว่า will succeed เอา reward หรือจะเอาความสำเร็จ นะครับ ก็โอเค นั่นคือสิ่งที่พระเจ้า มีน้ำพระทัยอยากจะให้เราทุกคนได้รับ อุปสรรคปัญหาคงมีทุกคนนะครับเป็นไปไม่ได้ที่จะไม่มีอุปสรรคปัญหา แต่ว่าในอุปสรรคปัญหาเรามีพระเจ้าเราเชื่อฟังพระเจ้าเรามีพระคำของพระเจ้า เราจะไม่ขาดจากสิ่งดีใช่ไหมพระคัมภีร์บอกก็คือบำเหน็จหรือความสำเร็จ ถ้าไม่ตัวเราก็เป็นลูกหลานของเรา ไป ที่ไปอบรมของ อาจารย์บิลลี่แกรแฮมเนี่ยก็ เขาบอกว่า มีลูกสาวคนโตมาประกาศบอกว่าเขาอายุ97ปีครึ่ง นะครับ November ปีนี้ก็จะครบ98ก็ตอนแรกจะถ่ายรูปถ่ายอะไรมาแล้วก็ถ่ายมาหลายครั้งแล้วก็ไม่ได้ใช้ก็เลยไม่ได้ถ่ายมา ก็ไม่ได้คิดว่าจะมาแบ่งปันพระคำเรื่องนี้นะครับก็มีรูปบิลลี่แกรแฮมตั้งแต่หนุ่มๆหนุ่มมากๆเลยฮะ แล้วก็จะมีท่า ทำอย่างนี้นะครับถือพระคัมภีร์อยู่ข้างบน แล้วก็พออายุมากหน่อยก็ This is what the Bible said นะไม่ This is not what I said. This is what the Bible said เขาจะยกพระคัมภีร์มีรูปถ่ายเยอะแยะ อาจจะเป็นคนเดียวในโลกนะครับที่รักพระคัมภีร์มากแล้วก็ รูปที่ถ่ายไว้เนี่ยก็ คิดว่าผมไปฟังแกเทศที่โรสโบนะไปเป็น counselor ที่นี่ อาจจะมีคืนหนึ่งที่ 60,000 คน แต่ใน stadium ที่เขาเทศในต่างประเทศเนี่ย800,000 คนไปฟังได้ไงอ่ะ ล้อมรอบมันใหญ่มากอ่ะ 220,000 500,000 800,000 คิดว่าไม่แน่ใจว่าที่ไหนมีแห่งหนึ่งอาจจะล้านคนฝนตกด้วย ก็คือเป็นแค่ reward นะเป็นแค่ reward หรือเป็นรางวัลเป็นความสำเร็จแค่เรื่องเดียวพี่น้อง เขาคงมีเรื่องอื่นๆอีกเยอะแยะที่จะบอกว่าพระเจ้า ได้ทรงสัตย์ซื่อแล้วก็ตอบสนองให้รางวัลกับเขา ลูกเขาที่เกเรเกเรเดี๋ยวนี้ก็เป็นนักเทศเหมือนเขา ยิ่งหลานนี่เทศนาเก่งมากนะคนเล็กเนี่ยวิลเลียมเนี่ย ก็ ทำงานอยู่กับเด็กรุ่นวัยรุ่นหน่อยเพราะว่าเขาอายุไม่มาก แล้วก็เรื่องราวการอัศจรรย์หรือชีวิตที่ถ่อมใจของเขาเนี่ยก็เป็น คนเราไปเล่าสู่กันฟัง ผมไปมากลับมาคนเดียวผมก็มาเล่าให้พวกคุณฟังเนี่ย40-50 คนแล้วคิดดูว่าคนไปฟังกี่คนแล้วเขาเอาเรื่องเหล่านี้ไปเล่าถึงพระพร ที่ตระกูลเนี้ยได้ให้กับเขา คนอังกฤษจำนวนมากที่รับเชื่อที่ คิดว่าวิมเบิลดันมั้งที่แกไปเทศนะ เราอาจจะไม่ได้ต้องไปคิดถึงอะไรใหญ่โตขนาดนั้น แต่ว่ามันอัศจรรย์นะครับมันอัศจรรย์ว่าคนที่ นับถือพระคำของพระเจ้า พระเจ้าไม่โกหก และเดี๋ยวก็จะคงจะแบ่งปันหนุนใจเด็กๆด้วยนะครับ พี่น้องว่าไหม ขนาดเรามีพระคัมภีร์เนี่ยเรายังต้องต่อสู้กับตัวเองต่อสู้กับปัญหาเยอะแยะ แล้วก็เพราะมีพระคัมภีร์เนี่ยเราจึงพอมีกำลังใจที่จะสู้ได้ บางครั้งก็เหนื่อยแต่ว่าสู้ได้ นึกในใจถ้าเราไม่มีพระคัมภีร์ไม่พึ่งพระคัมภีร์ไม่เชื่อถือพระคัมภีร์ดูหมิ่นพระคัมภีร์มันจะเป็นยังไง ว่าไหม ขนาดเรามีพระคำของพระเจ้ามี Sunday School มีอธิษฐานวันพุธมีเรียนพระคัมภีร์วันศุกร์เนี่ยเรายังต้องต่อสู้เพื่อจะ มาถึงโบสถ์เช้านี้ได้ นี่ยังไม่พูดถึงเรื่องชีวิตประจำวันการทำมาหากินอุปสรรคปัญหาเรื่องธุรกิจอุปสรรคปัญหาเรื่องสุขภาพ เรื่องการเลี้ยงลูก เรื่องการตัดสินใจว่าโอเคฉากหน้าจะไปไหนจะเรียนต่อจะแต่งงานจะทำธุรกิจจะ ลาออกจากงานจะเกษียณจะไปเป็นคือเยอะแยะ ถ้าคุณไม่มีพระคัมภีร์เป็นเข็มทิศ คุณจะไปไหน ผมขอบคุณพระเจ้า นะไทย เอ้าท์รีชก็ถือว่าเป็นโบสถ์ที่รักพระคำของพระเจ้านะพี่น้อง แต่ละคนจะรักมากน้อยจะนับถือเชื่อถือมากน้อยแค่ไหนผมไม่ทราบ แต่ธรรมาสน์เนี้ย ใครจะขึ้นมาก็แล้วแต่ เป็นคนที่รักพระคำของพระเจ้า ดังนั้นวันนี้เป็น Promotion Sunday อีกประมาณสัก 4-5 นาทีเด็กๆก็คงจะเข้ามานะครับ หน้าสุดท้ายแล้วกัน นะเนื่องจากเป็น Promotion Sunday ก็โปรโมทผู้ใหญ่ก่อน แล้วเดี๋ยวจะโปรโมทกับเด็กอีกทีหนึ่ง นะครับ ขอท้าทายพี่น้องนะครับโปรโมทพระคำของพี่น้องในบ้าน จำได้ว่าชายก่อนจะไปแวนายเนี่ยเขาก็ พยายามพิมพ์พระคัมภีร์แล้วมาติดตามข้างฝาติดนอกบริเวณโบสถ์ติดในบ้านเขาเข้าไปในบ้านเขาจะมีพระคัมภีร์นะครับ ผู้ใดเหน็ดเหนื่อยจงมาหาเราหรืออะไรก็ว่าไปนะครับที่จะให้เราซึมซาบสิ่งเหล่านี้เข้าไปเวลามีอะไรเราจะได้คิดว่านี่คือคำตอบที่พระเจ้าให้ เป็นความสว่างในความมืดมิดที่เรากำลัง ตันอยู่ หรือว่าหลังชนกำแพงอยู่ ดังนั้นโปรโมทให้ลูกหลานของเรารักพระคำของพระเจ้านะครับพ่อแม่ที่ลูกยังเล็กนะก็ ถ้าไม่จำเป็นถ้าไม่มี เรื่องอะไรรุนแรงก็พาพี่น้องพาลูกมาโบสถ์นะครับบางคนอาจจะไปโบสถ์ฝรั่งด้วยหรืออะไรก็โอเคพาเขาไปโบสถ์ จะเรียนพระคำเป็นอังกฤษเป็นไทยก็ขอให้เขาได้รู้พระคำของพระเจ้า เขาจะได้มีอาวุธหรือว่าไงเขาจะได้สนิทในพระเยซูคริสต์ เมื่อเขาเจริญเติบโตอ่านด้วยกันดีไหมครับ1 2 3 1 2 3 สัญญาไหมจะโปรโมท ยกมือ <laughs> ยกบ้างไม่ยกบ้างโอเค ครับก็ ขอพระคำของพระเจ้าเป็นแหล่งพระพรของพี่น้องนะครับให้เราอธิษฐานด้วยกัน พระบิดาเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับเช้าวันนี้ที่ลูกหลานของเราก็จบ graduate อีกปีหนึ่งของการ ศึกษาพระคำของพระเจ้าขอบคุณสำหรับ พ่อแม่ที่ได้พาลูกมาให้ได้รับการ อบรมศึกษาให้รู้พระคำของพระเจ้าแล้วก็ให้เขามีความเสมอต้นเสมอปลายที่จะให้เด็กๆได้เรียนรู้ต่อเนื่องได้รู้จัก react กับเพื่อนๆในชั้นเรียนที่จะเอาพระคำของพระเจ้ามาฝึกฝน ชีวิตให้พัฒนาเหมือนพระเยซูคริสต์มากขึ้นมากขึ้นเพื่อเขาจะเป็นพระพรในบ้านของเราเองที่เขาจะเป็นลูกที่เชื่อฟังเป็นลูกที่มีวินัย เป็นลูกที่ยำเกรงพระเจ้าแล้วก็พ่อแม่ก็ไม่ต้องเหน็ดเหนื่อยมากที่จะปล้ำสู้กับ ความดื้อดึงของเขาขอพระวจนะของพระเจ้าหล่อหลอม ขัดเกลาให้ชีวิตของเขาเตรียมพร้อมที่จะเป็นผู้ใหญ่ ที่ปฏิบัติรับใช้พระเจ้าและเป็นคนดีในสังคม จึงสรรเสริญโมทนาขอบคุณพระองค์สำหรับพระคำในเช้าวันนี้ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งสำหรับการนมัสการเสียงเพลง แล้วก็บรรยากาศต่างๆที่คนของพระเจ้ามานมัสการร่วมกันขอพระคำของพระเจ้าเกิดผลในเราทุกๆคนทุกๆครอบครัวในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า